สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระประธานในพระอุโบสถ วัดตลิ่งชัน วัดนี้ตั้งอยู่แขวงคลองชักพระ เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร วัดนี้เป็นวัดราช คือพระพุทธมงคลสิทธินิรมิตประชานาถเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ แบบพระจักรพรรดิ ประทับนั่งปราง มารวิชัยหน้าตักกว้างสามศอก ศิลปะแบบอยุธยาตอนปลาย ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี นี่นะครับ พระประธานภายในพระอุโบสถ วัดตลิ่งชัน สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระประธาน ในพระวิหาร วัดดาราภิมุข คือหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ องค์นี้แหละครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ วัดดาราภิมุข อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด โดยพระเจ้าอินทวิทยานนท์ เจ้าผู้ครองนครล้านนา องค์ที่เจ็ดทรงสร้างวัดให้พระราชชายา คือเจ้าดารารัศมี พระ ราชบุตรีในพระองค์ เจ้าดารารัศมีเป็นพระวรชายาของ ในหลวงรัชกาลที่ห้า ภายในวัดสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ พระประธานใน พระวิหาร เดี๋ยวพาเพื่อนๆมา ไหว้พระประธานภายในพระวิหารวัด ดาราภิมุข สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ ส่วนด้านนี้จะเป็นหลวงพ่อทันใจ นะครับ